พี่น้องครับ ไม่รู้ผมจะรอดหรือเปล่า ผมเป็นอาจารย์แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า วันนี้ผมนั่งในรถทัวร์ ผมกำลังจะ ฝึกสอน นี่นักเรียนผม8 ล้อนะขับ8 ล้อ ขับรถเล็กรถใหญ่รถอีตู้แตนขับไปหมดรถส่งรถไถขับไปหมดมันเจอรถทัวร์ มันไม่เหมือนอย่างที่คุณคิดนะ บอกให้ เอาเลขนิดนึง ปล่อยไหลไปเรื่อยๆหน้ามันแยกไฟเขียวไฟแดงปล่อยไหลไป เร่งนิดนึงเร่งไป น้ำมันจะถึงหรือเปล่าวะ กูจะรอดไหมบอกกูดิ กูเป็นอาจารย์นะ
50 50
อะไรนะกู50 50ครับ ไฟเขียวแล้วไปเลยไปเรื่อยๆไม่ทันก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใจร้อนไฟเขียวนะ เดี๋ยว